คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตะข่ายอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 ครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีครับ ระหว่างอินเตอร์มิลานกับเอมโปลีจะเตะกันในเวลาบ้านเรานะครับ 02:45 น.ค่ำคืนนี้ครับ ที่สนามสตาดิโอจูเซปเป้เมอร์ซ่านะครับ ในบ้านของอินเตอร์มิลานครับ มาดูเลยครับเจ้าถิ่นครับ อินเตอร์มิลานแชมป์อิตาเลียนซุปเปอร์คัพ และเป็นทีมอันดับ 3 ของบนตารางคะแนนเซเรียอานะครับ แมตช์นี้ครับโค้ชชาวอิตาเลียนครับซิโมเน่ อินซากิยังไม่มีมาเซโร โบโซวิช กับมาซี่ฮันดาโนวิช บาดเจ็บนะครับ และโรเมลู ลูกากูนะครับ หายจากการบาดเจ็บกลับมาแล้วครับ จากเกมที่แล้วนะครับ กับ เอซีมิลานครับ สนุกเลยทีเดียวนะครับ นัดนี้ถือว่าก็ยังเต็มที่อยู่นะครับสำหรับอินเตอร์มิลาน มาดูฝั่งทีมเยือนครับเอมโปลี ทีมกลางอันดับที่ 12 ของโค้ชชาวอิตาเลียนเปาโลซาเนติครับ มีลิสแข้งบาดเจ็บครับ ทางด้านมัตเตีย เดสโตร อัลเบโต กาซี่ ลอเรนโซ โตเนลลี่ และอาเดรียน มิสซารีนะครับ รวมทั้งลาสวานมารินนะครับ ที่ติดโทษแบนนะครับ นัดนี้เอมโปลีก็ยังดู drop นิดนึงนะครับ มาดูทัศนะและฟันธงนะครับสำหรับคู่นี้ อินเตอร์มิลานนะครับ ฟอร์มระยะหลังในเซเรียอานะครับ อย่างยอดเยี่ยมกับการกลับมาเก็บชัยในเกมล่าสุดทำให้กวาดชัยไปทั้งหมด 4 นะครับ จาก 5 นัดหลัง พ่วงผลงานไม่แพ้นะครับ ตลอด 5 นัดที่ผ่านมา รวมทั้งเกมในบ้านอย่างแน่นอนกว่าเอมโปลีครับ ทางด้านเอมโปลีครับ ฟอร์มช่วงหลังในเซเรียอานะครับ ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เสมอ 2 นัดติด ก่อนกลับมาเก็บชัยในเกมล่าสุดครับคว้าชัย 2 เกมจาก 4 นัดที่ผ่านมาครับ วันนี้แมตช์นี้ฟันธงทีเด็ดครับ อินเตอร์มิลานชนะเก็บชัยเหนือเอมโปลีได้ครับ สำหรับวันนี้ กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนนอกตะข่ายด้วยนะครับ หรือใครจะทายผลสกอร์เข้ามาก็ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เซียนนอกตะข่ายลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ